ส่วนทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็รับมอบชุดอุปกรณ์แล้วก็ระบบตรวจวัดอุณหภูมิและควบคุมโซ่ความเย็นกลุ่มปตท. 2,000 ชุดนะครับสำหรับติดตามอุณหภูมิตู้จัดเก็บวัคซีนโควิด -19 ในโรงพยาบาลแบบเรียลไทม์รวมถึงควบคุมกำกับระดับความเย็นนะครับให้ได้ตามมาตรฐานทุกขั้นตอนติดตามได้จากรายงานเลยครับ
เมื่อเร็วๆนี้กระทรวงสาธารณสุขนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยดร.สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์วรจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขรับมอบชุดอุปกรณ์พร้อมระบบตรวจวัดอุณหภูมิและควบคุมโซ่ความเย็นจำนวน 2,000 ชุดสำหรับบริหารการจัดเก็บวัคซีนโควิด -19 ในโรงพยาบาลทั่วประเทศ 1,000 แห่งจากนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนและนายพงศธรทวีสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนณกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขได้จัดมาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องได้รับการถ่ายทอดไปยังพี่น้องประชาชนทุกคน จึงได้มีการร่วมมือกับทางกลุ่มบริษัทปตท.ซึ่งปตท.ก็เห็นความ ตั้งใจของกระทรวงสาธารณสุขเป็นห่วงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะตั้งแต่มีโควิดมาปตท.ได้ส่งมอบอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจะ ให้กระทรวงสาธารณสุขได้นำไป ใช้ประโยชน์ในการ รับมือกับสถานการณ์โรคระบาดโควิดได้อย่างเต็มที่นะครับ
กลุ่มปตท.ตระหนักถึงความสำคัญในการส่งมอบวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยต่อผู้ที่ได้รับจึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนในครั้งนี้สำหรับติดตามอุณหภูมิตู้จัดเก็บวัคซีนโควิด -19 ในโรงพยาบาลแบบเรียลไทม์รวมถึงควบคุมกำกับระดับความเย็นให้ได้ตามมาตรฐานทุกขั้นตอนและนับเป็นการใช้ความเชี่ยวชาญองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีวิศวกรรมของกลุ่มปตท.ในการช่วยเหลือและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ได้อีกด้วยค่ะ